เกิดมาผมไม่เคยพบเคยเห็นอันนี้คือผลไม้แปลกใช่ไหม
ครับแปด
เจ็ดวันเจ็ดรสชาติ
เจ็ดรสชาติ
วันแรกเป็นอะไรอะวันแรกอะ
เป็นฝรั่งครับ
คือยังไงวันแรกเป็นฝรั่งคือวันแรกคือไงวันแรกที่มันออกมาหรือยังไง
ออก ออกมาคือถ้าสีน้ำตาลแบบนี้จะลดเป็นฝรั่งครับ
อย่างเงี้ยเนี่ยนะ
ครับ
วันที่สองเป็นอะไรนะ
เป็นมังคุด
เดี๋ยวไอ้ลูกกลมๆเนี่ยนะผมขอเด็ดมาสักลูกนะ
ครับ เอาได้เลย
โอ้โหแต่ลูกนี้ใหญ่มากวันที่สองคือเป็นมังคุดและ
ครับ
วันที่สามเป็นอะไร
เป็นลิ้นจีครับ
ลิ้นจี่
ลิ้นจี
ฝรั่ง มังคุด
ครับ
ลิ้นจี่
ลิ้นจี
อุ้ยอุ้ยอดกินแล้วเนี่ยลิ้นจี่อดกินลิ้นจี่แล้ว แล้ววันต่อไปอ่ะวันนี้
วันต่อไป เป็น
วันต่อไปเป็นอะไร
เป็นเสาวรสครับ
เสาวรส เปรี้ยวๆอ่ะนะ
เปรี้ยว
เจ็ดวันเจ็ดรสชาติถ้าออกมาปุ๊บอย่างเงี้ย รสชาติแรกคือฝรั่งเหรอ
ๆคือฝรั่ง
โหคุณเชื่อไหมเออเดี๋ยวชื่นบรรยากาศสดๆนะครับมาดูผลไม้แปลกเจ็ดวันเจ็ดรสชาติเดี๋ยวมาดูกันว่ามีรสชาติอะไรบ้างนะครับใครเข้ามาขอใจดวงบางที เอฟ ซี จากจังหวัดอะไรตอนนี้อยู่ที่จังหวัด
ราชบุร
ราชบุรี
ี
อ่ะผมชิมเลยนะลูกไหนลูกไหนลูกออกมาวันแรกลูกไหนวันแรก
อ่า ออกมาวันแรกคือลูกลูกนี้ครับ
คำว่าวันแรกก็คือว่าพอมันออกมาปึ้งมันจะเป็นสีนี้เลยเหรอ
นี่ คือถ้าอ่อนจะสีเขียว
อ๋อไม่
พอเริ่มสุกจะสีออกน้ำตาล
อ๋อเข้าใจแล้วคือคำว่าวันแรกคือว่า
วันแรกครับ
หลังจากวันแรกที่มันเปลี่ยนสีจากสี
มันเริ่มสุกครับ
เขียวเป็นสีน้ำตาลเดี๋ยวผมหา
ครับ
หาสีเขียวไม่มีเนอะ
ไม่มีพวกนี้
แต่ตอนนี้คือความที่มันสวยคือว่ามันออกมาแบบ เป็นแบบทุกอนูอ่ะ ถ่ายยากมาก ถ่ายยากมาก เพราะ ผมอยากให้ดูนะมันออกตามกิ่งตามผมจะทวนให้ฟังนะ ผลไม้อะไรแปลกมากเจ็ดวันเจ็ดรสชาติวันแรกเป็น ฝรั่งวันที่สองเป็นโอ้โหอยากให้ดูคุณดูถ่ายแหงนไปดิ มันดกแบบ มันสุดยอดจริงๆเกิดมาผมไม่เคยเห็นเลยวันแรกเป็นฝรั่ง วันที่สองเป็นมังคุด วันที่สามเป็น ลิ้นจี่ วันที่สี่เป็นเสาวรสวันที่หกเป็นอะไรวันที่หก
เออ พ่อจำไม่ได้
เออวันที่หกกินแล้วจำไม่ได้คือกินมาห้าวันแล้ววันที่หกจำไม่ได้วันที่หกอะไร
เออ วันที่หก
อืม
นึกก่อนเพราะมันไล่รสชาติเนาะ
หลายรสชาติกินแล้วมันมัน
เออกินแล้วมันก็ลืม
กินแล้วมันมึนเลยอ่ะพิสูจน์ได้ไหม
ได้เลย
พิสูจน์ตรงต้นเลยนะแต่ผมยังไม่เข้าใจอารหัสเลยคุณมารหัสเลยว่าเลยบอกบางทีว่ามันมีรสชาติอะไรบ้างแต่อธิบายให้ผมฟังหน่อยว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอะดูยังไง
ได้เลย วันที่หนึ่งซี่มันจะออกเป็น ซี่แบบนี้
อ๋อ
เนี่ย
คือยังไงอ่ะอ๋อนี่ป่ะอันนี้ป่ะพ่ออันนี้ป่ะ
คือมันจะค่อยๆ อ่าเนี่ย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 เริ่มเริ่ม
นี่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  คือมันจะ อ๋อนี่ออกมาใหม่ๆมันสีเขียวเหรอ
ออกมาใหม่ๆมันเขียวพอมันเริ่มสุกก็จะเปลี่ยนสีไปตาม
อ๋อ คุณเห็นไหมเนี่ย
วันของมัน
เขาเข้าใจแล้วคำว่าวันที่หนึ่งคือ ผลไม้เนี่ยมันออกมาเป็นตอนแรกๆอะลูกมันเล็กอย่างนี้
ครับ
แล้วมันเป็นสีเขียว
เป็นสีเขียว
คำว่าวันที่หนึ่งหมายถึงว่าเปลี่ยนจากสีเขียว
ใช่
กลายเป็นสี แบบเนี้ยที่ยังไม่ม่วงมากผมกินเลยนะพ่อนะ
อ้าวได้เลย
โลละร้อยใช่ไหม
โลละร้อย
แล้วหมดต้นนี้กี่บาท กิโล
น่าจะถ้าผมไม่เก็บไปทำบุญน่าจะตกสิบกว่าโลนะนี่
สิบกิโล
ครับ
สิบโลเท่าไหร่หมื่นหนึ่ง
สิบ เอามือนี่เลยเลย <laughs>
คิดเลขงงมากเลยสิบโลพันใช่ไหม
เออ สิบโลพัน
เหรอ
ครับ
สิบโลพัน ทั้งต้นได้สิบโลพัน
ครับ
ผมต่อสองพันเลยอ่ะ
โอ้โห นี่ใจดีขนาดนี้เลยเหรอโอ้ยขอบคุณมาก
นี่ครับเรา ผมจะกินผลไม้แปลกทั้งทีแล้วสิบโลสองพันไปเลยดีกว่าเดี๋ยวผมจะกินอย่างเงี้ยไล่กินอย่างเงี้ยทีละเม็ดทีละเม็ดเลยมาลองชิมผลไม้แปลกวันที่หนึ่งก่อนนะว่าฝรั่งจริงไหมวิธีกินกินยังไงพ่อ
ครับ ครับ วิธีกิน
ใช้เคี้ยวเคี้ยวแล้วกลืนไหมใช่ไหม
คือใส่ปากแล้วเรากัดก่อน
ฮะ
กัดแล้วก็กินน้ำมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ปากแล้วกัดก่อน
กัดกัดเม็ดกัดเม็ด
ตอนแรกนึกว่าตอนแรกนึกว่าใส่ปากแล้วอมนี่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ใส่ปากแล้วกัดก่อน
กัดก่อน
อ่ะยังไงต่อ
ค่อยๆกัดให้มันแตก
แตก
คือพูดง่ายๆชาวบ้านบอกค่อยๆคบมันลงไป
ขบรหัสต่อมาคือขบ
เออ ใช่
คบไปเลยกึกกึกกึกอย่างเงี้ยนะแล้วไงต่อ
ใช่แล้วก็กินน้ำมัน
กินน้ำมัน
กินน้ำมัน
ข้างในมีน้ำ
ข้างในมีน้ำ
วันที่หนึ่งมีน้ำแล้วเหรอ
มีมี
แสดงว่าเป็นน้ำฝรั่งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แล้วไงต่อ
แล้วพอกินน้ำหมดปุ๊บเราค่อยๆเคี้ยวเปลือกมัน
อ่า
เปลือกมันทีนี้จะคล้ายกับฝรั่งมากเลยเหมือนฝรั่งไม่แก่
ฝรั่งไม่แก่ด้วยถ้าแก่แล้วก็จะประมาณ
ใช่ ก็ประมาณลุงนี่แหละ
<laughs> ลุงปีนะครับแนะนำก่อนผมอยู่กับลุงปีที่สวนลุงปีราชบุรีชวนผมมากินของแปลกอันนี้คือชัวร์นะถ้าเป็นฝรั่ง
ครับ
ถ้าไม่ใช่ฝรั่งผมควักเงินคืน สามพัน เลยนะเมื่อกี้ผมให้ไป สองพัน
อ่าได้เลย
แต่ผมควักคืน สามพัน เลยนะ
อ่าอ่าได้เลยได้
ได้แน่นะ เอามาครับ
<laughs>
เนี่ยมันชื่อผลไม้อะไร
ลองชิมก่อนดิ
อ๋อต้องชิมก่อน
ชิมก่อน
ไปที่ไหนต้องชิมก่อนแล้วค่อยบอกอย่างนั้น
ใช่
อ่าลองดูถ้าไม่ใช่ฝรั่งนะ
อ่า
ให้ สองพัน คืน สามพัน นะ
ได้
อ่าโอเคนะมาครับผลไม้แปลกรสชาติฝรั่งลงท้องครับ กัดก่อน
กัดก่อน
แล้วไงดูดน้ำ
ค่อยๆกดลงไปก็ดูดน้ำมัน จะเปรี้ยวๆหวาน
เปรี้ยวๆหวานๆเคี้ยวเปลือก
ๆอ่า ใช่ทีนี้น้ำหมดเลยใช่ไหม
อืม
เราเคี้ยวเปลือกมันค่อยๆเคี้ยวมันจะเป็นรสชาติฝรั่งเพิ่มขึ้นมา
ตัวน้ำเปรี้ยวนิดๆแต่เวลาเคี้ยวเปลือก เหมือนฝรั่งที่ เพิ่มความเปรี้ยวมาหน่อยอันนี้ถือว่ายังไม่ต้องควักตังคืนอันนี้ถือว่าใช่อยู่มีความรสชาติ หอมในปากเนี่ยเหมือนเรากินฝรั่งแต่เป็นฝรั่งที่เราไม่ได้ ฝานเปลือกออกอ่ะเป็นฝรั่งที่มันเป็นมีรสฝาดๆนิดๆใช่เลย
ใช่เมื่อเรา ใช่เมื่อ เมื่อเรากินฝรั่งทั้งเปลือก เมื่อเรากินไม่ปอกเปลือกอะเนาะ
ใช่เลย
เออนั่นแหละ
ขอดูเม็ดหน่อยนะ
อ่าได้เลย
ขอขอดูเม็ดหน่อยเม็ดอย่างเงี้ยปลูกได้ไหม
เม็ดอย่างนี้ปลูกถ้าอย่างนี้มันจะอ่อนไปครับ
ไอ้คุณมาดูนี้ เม็ดเขานะครับเป็นแบบนี้ผมขออนุญาตนะครับอุ้ย เม็ดเป็นสีม่วงนะ
เป็นสีม่วง
เป็นสีม่วงทุกอันเลยไหม
ครับ
คือรสชาติมันก็จะออกฝาดๆเหมือนเรากินฝรั่ง
วันที่สองมันก็จะมา ประมาณเนี้ยเนี่ยเนี่ยครับ
เนี่ยนะ คือมันจะ
อ่าเนี่ยประมาณนี้
ประมาณนี้
ครับ
คือนี่มันออกไม่ไม่ไม่พร้อมรุ่นกันอยู่แล้วใช่ไหม
มัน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 จะไม่พร้อม
อ๋อนี่นะลองดูนะอันนี้วันที่สอง
เป็นมังคุด
แม่ผมชอบกินมังคุดด้วยถ้าวันนี้ไม่ใช่มังคุดดึงกลับมาสี่พันเลย พ่อกินวิธีกินเหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิมครับ
กัดก่อนนะ
กัดก่อน
ผลไม้แปลกเจ็ดวันเจ็ดรสชาติลงท้องครับ อือหือ อึ้งละ เราไม่คาดหวังรสชาติแบบนี้เลยเพราะว่าลูกแรก มันเปรี้ยวแล้วมันก็ฝาดฝาด ไม่คิดว่ามันจะ
ก็กินเปลือกมันมันมันก็จะไปตามวันของมัน
บางอันมีสองเม็ดด้วยเหรอ
บางอันจะมีสองเม็ดถึงสามเม็ด
ผมเจอสองเม็ดนะอันเนี้ย
ครับ
เม็ดก็จะเป็นสีม่วง คือเนื้อเขา
คือคือเม็ดเขาก็จะ
ที่ผมคายให้ดูนี่ขอเนี่ยขออภัยนะครับอยากให้เห็นว่าเนื้อเขาว่าปุยเป็น เขาเรียกว่าฟู ปุยอารมณ์กระท้อนอย่างนั้นเลยแล้วมันจะอุ้มน้ำมากรสชาติอันนี้อันแรกอ่ะที่ผมกินไปมันติดเขาเรียกว่าติดฝาดเหมือนฝรั่งที่มันไม่สุกอ่ะ
ใช่
แต่อันเนี้ย ที่กัดไปเรารู้สึกว่าชื่นใจ แต่เป็นเปรี้ยวหวานถ้าจะบอกว่าคล้ายมังคุดไหม ก็นึกถึงได้นะนึกนึกถึงมังคุดได้ใช้ได้เลยนี่เม็ดก็จะเริ่มแก่ลงอันนี้น่าจะปลูกได้ยัง
อันนี้ได้แล้ว
อันนี้ได้แล้ววันที่สามเป็นอะไรนะครับ
ได้แล้ว
ลูกไหนลูกไหนลิ้นจี้ลูกไหนลิ้นจี้
ลิ้นจีใช่ไหม
อ่า
ลิ้นจีเดี๋ยวผมเลือกก่อนผม
นี่นี่โอ้โหมันเลือกลิ้นจี้ด้วยแต่มันไม่ใช่ลิ้นจี้อะสิมันลูกอะไรก็บอกรู้นะ
เออ มันมันมันก็ค่อนข้างเรื่องยากเหมือนกันเนาะ
อ่ะอ่า
อ่า อ่าลิ้นจี
คือดูผมดูแล้วมันลักษณะไล่ความแก่ขึ้นไป
คือคือมันไล่ไล่ตามความแก่ของช่อมันไป มันจะไม่ไม่เหมือนกันบางวันเราอาจจะจำผิดไปชิมนะนะ
อืม อ่ะ อ่ะลองดูอันนี้คือวันที่สาม อือหือ อืม เหนียว ใจผมอะนะแต่สามลูกนี้ ผมยืนยันได้เลยกินไปคนละรสเลย ผมรู้สึกว่า อันเนี้ยเหมือนลิ้นจี่แต่ ผมรู้สึกว่า ความที่มันไม่เหมือนกันคือมันไล่ระดับความหวานมากกว่า
ใช่มันจะไล่ขึ้นไป
มันหวานขึ้น มันหวานขึ้น ผมจะให้ลองตากล้องเตาะ หนึ่งวันที่หนึ่งขอขอวันที่สาม
อ่า
ผมอยากให้เขารู้สึกอันนี้ได้ไหม
ได้ได้วันที่สามอ่านั่นแหละวันที่สาม
อันนี้วันที่สามนะ ว่าผมไม่ได้คิดไปเองคนเดียวตากล้องลองเตาะดูวันที่หนึ่งก่อนที่สาม ว่า คิดเห็นเหมือนผมไหม น่าเอาไปทำ ทำน้ำผลไม้เงี้ยน่าจะอร่อยมากอันนี้คือตากล้องทำหน้าอย่างนี้ครับ อันนี้คือ
เปรี้ยว
ฝาด
เปรี้ยวฝาด
และเปรี้ยว
อ่า
อารมณ์ฝรั่งดิบแต่เปรี้ยวเหมือนที่บอก
แต่เม็ดเม็ดมันเริ่มปุยอะ
เม็ดเริ่มปุยแล้วลองดูลองเตาะ
ใช่
วันที่มันแก่ขึ้นครับวันประมาณวันที่สาม ลองดู ผมจะให้ตากล้องเขาลองดู ลองละ เป็นไง
มันไม่เปรี้ยวละมันนุ่ม
มันนุ่ม และมันหวานขึ้น
หวานขึ้นแต่ แต่ตัวเปลือกยัง
พูดได้เลย
ฝาดอยู่
ฝาด
แต่เปลือกไงคือตามคือคือคือก็จะจะฟาดไปแล้วก็ลดปริมาณลงไปเรื่อย
เปลือกจะอย่างนั้นเลย เนี่ย หนึ่งกับสามคุณว่าแตกต่างไหมสำหรับคุณ เปลือกเปรี้ยว
ๆอ่าเปลือกเริ่มเปรี้ยว
อันนี้คือเขาบอกเปลือกเปรี้ยว
อืม
วันที่หนึ่งกับวันที่สามต่างกันคือว่าความเปรี้ยวของตัวเนื้อที่ปุยๆนั่นแหละวันแรกมันจะเปรี้ยว วันต่อมาเหมือนยิ่งสุก ยิ่งหวานขอวันที่สี่ครับ
อ่า วันที่สี่เนาะ
อันนี้ก็หายากนะครับวันนี้
มันมันจะห้ายากหน่อยวันที่สี่
นี่มานี่มาลูกเบอเริ่มเลยเนี่ย
อันนั้นน่าจะเป็นวันที่ห้าแล้ว
อ๋อเก็บวันที่ห้าไว้ก่อนนะครับเนี่ย
อ่าเนี่ยวันที่สี่
วันที่สี่ ลงท้องครับ อือหือ ทำไมขอวันนี้ ผมอยากให้คุณตากล้องกินอ่ะคือ คือมันหวานเลยอ่ะ ความเปรี้ยวมันเหมือนจะหายไปเรื่อยๆตามวันเพราะ
ใช่
แล้วเนื้อมันจะฟูนี่อยากให้เห็นตากล้องตากล้องตามนี้เลยอะ
เนื้อมาก เนื้อมากเลย นี่ชอบเลย
ตากล้องตอนแรกกินเจ็ดวันตาจะอย่างนี้ค่อยๆลืม อย่างนี้ดีกว่า ถ้าจะพูดเนี่ยผมอะผมผมสรุปนะคือวันแรกตาอย่างนี้วันสองเปิดขึ้นเรื่อยๆก็ตาโตเมื่อกี้วันที่ที่ผมให้กินนี่คือรู้วันที่ห้า หวานเลยใช่ไหม
หวานแต่แต่ถ้าเจอถึงเปลือกก็
หวานเนื้อฟู แต่ถ้าถ้าโดนเปลือกคือฝาดและเปรี้ยวแน่นอน
เปรี้ยวแต่ไม่ไม่ฝาดเยอะละ
มันมัน
อ่า
มันอร่อยที่ตัวเนื้อ
มันจะค่อยๆลดความฝาดลงไปเรื่อย
เมื่อกี้ผมอยากกินลูกวันที่ห้าหน่อยตากล้องตาโตเลยอะผมอยากได้แบบนั้นอะวันที่ห้าคืออะไรนะ
ๆวันที่ห้า
น้อยหน่าเหรอ
ในนา
วันที่สี่คืออะไรตะกี้ วันที่ห้าผลไม้แปลกลงท้องครับ อือหือ รู้ป่ะ อันนี้กินเนี่ยผมคิดว่าเหมือนน้อยหน่าเลยเหมือนน้อยหน่าบิลิบ้าด้วยแต่เนื้อนุ่มมากฟูมตากล้องเหมือนจะเอาอีกพอดูหน้าตากล้องดิเพราะ
เอาไหม
ดูหน้าเขาดิ เจอลูกวันที่ห้าเข้าไป
<laughs>
แล้ววันที่หกอ่ะ
วันที่หก
หกเหมือนอะไร
ตัวมันเองเลย
เดี๋ยวเราเฉลยนะตัวมันเองคืออะไรมา วันที่หกจะเป็นตัวของตัวเอง งั้นผมขอดูตัวของตัวเองเขาหน่อยลูกไหนครับเพราะ
เอาตัวของมันเองใช่ไหม
ใช่เอาตัวมันเองเลยอะ
มันค่อนข้างหาหายากหน่อย
แตกต่างไหมคุณว่าแตกต่างไหมใครดูตอนนี้น้ำลายไหลบอกทีคุณพ่อจับจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บผมกินไปเจ็ดวันนี้ประมาณ สองพัน นะที่ผมกินเนี่ยเจ็ดวัน สองพัน นี่วันที่เท่าไหร่ที่เรากินไปที่เป็นเนื้อปุยลูกเนี้ยผมผมต้องกั้นใจบีบให้ดูก็เป็นความรู้เลยว่าข้างในอ่ะมันเป็นน้ำอยากให้ดูว่าข้างในเป็นน้ำดูนะถ้ากดระวังเข้าตาไม่เป็นไรครับผมไม่กลัวเลยเพราะตอนนี้ความรักเข้าตาผมแล้วฮันเนี่ยลองบีบดูครับมา หนึ่งสองสามผมบีบแล้วนะ
เอาเลย
เข้าตาแน่นอน
อุ้ย
อู้เนี่ยเห็นไหม
น้ำทั้งนั้นเลย
คือมันเป็นน้ำหมดเลยยิ่งนานไปอ่ะ ไอตัวความขาวของเขาอ่ะ อันนี้คือวันที่มันยังไม่
อันนี้เป็นวันที่เก้าของเขาแล้ว
ยิ่ง เนี่ยวันที่เก้ามันจะ
อร่อยมากอ่ะ
อร่อยแบบหวานอันนี้คือสีก็จะเป็นแบบเนี้ยเห็นนะ คือนานไปอ่ะที่คุณเห็นเนี่ยมันเป็นแบบน้ำเลยนะแบบ คือมันฉ่ำน้ำมากๆวันที่เก้าคือเป็นสีแบบใสๆเลยอันนี้เป็นตัวของเขาตัวเองแล้ว
ใช่ ครับ
ตัวของเขาคือว่าอะไรครับอันเนี้ย
เป็นองุ่นละ
องุ่นอะไรครับ
องุ่นเป็นพันธุ์ของต่างประเทศบราซิล
องุ่นบราซิล
อ่าใช่
หูได้ยินชื่อกันมาเนิ่นนานแล้วเพิ่งเคยเห็นจริงๆแล้วมันปลูกติดในประเทศไทยอย่างนี้เลยเหรอ นี่ปลูกกี่ปีต้นเนี้ย
ก็ ต้นนี้สามปีกว่าครับ
สามปีอันนี้อย่าบอกนะว่าเพิ่งเก็บมาจากต้นเนี้ย
ครับเก็บเมื่อเช้านี้
คือยังไง หูย
ถ้าไม่เก็บนกมันกินหมดครับกับกระรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วตั้งแต่เมื่อเช้านี้มันไม่ดกอย่างนี้เลยเหรอ
คือติดดินเลยครับ
ฮะ
ติดดินเลยตั้งแต่ดินมา
คือมันขึ้น
ขึ้นมาเลยครับไป
นี่คือเขาเก็บแล้วนะเนี่ย
พอได้ระยะหนึ่งมันก็สร้างตาดอกออกมาที่เดิมของมันคือช่อเดิมนั่นแหละ
มันจะออกเรื่อยๆเลยตาดอกอย่างเงี้ยคือมัน
ครับ ตาดอก
มันออกแบบติดอย่างนี้เลยอะ
ใช่เนี่ยมันจะเพิ่มตาดอกขึ้นมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยต่อไปก็จะเป็นตาดอก
โอ้ มันออกดอกมากอะ
นี่นะ เนี่ยเป็นตาดอกแล้วก็จะเป็นเป็นช่อดอกออกมาเลยต่อไป
มัน แสดงว่าพอมันได้อายุเขาเขาออกตลอดปี
ใช่พอขั้วลูกเดิมมันหลุดมันก็จะเริ่มเป็นช่อดอกออกมา
กี่ปีได้กินผล
ก็ประมาณสองปีกว่าๆก็ออกแล้วครับ
สองปีกินผลแล้ว
ครับ
รอบต่อรอบอ่ะ
ต่อรอบนี่นะ
หรือว่าทุกมีนา
ผมไม่เคยนับนะแต่มันมีตลอดพอมันหมดรุ่นปุ๊บขั้วมันหลุดมันก็จะเป็นช่อดอกขึ้นมาเลย
แต่มีตลอด อ่ะผมลองกินแล้วนะวันนี้หกตัวของเขาเองคือองุ่นบราซิลลองท้อครับ อันนี้เริ่มไม่ดังเปาะแล้วอ่ะ
ใช่
โอ้โห มันจะฉ่ำน้ำมากผมอยากให้ตากล้องกินเปลือกติดฝาดนิดเดียวแต่ไม่เปรี้ยวแล้ว เพราะวันที่เก้าก็จะเริ่มหวานผมผมนึกออกแล้วว่ารู้วันที่เก้ายังไม่มีแต่ผมเข้าใจแล้วว่า มันคืออะไร
วันที่
มันจะหวานขึ้นเรื่อยๆ
วันที่เก้าผมแนะนำให้กินคือช่อในที่นกมันจิกอยู่
โอ้โห
ไปดึงช่อนั้นจิกกระรอกมากิน
อ๋อนกจิก ยิ่งอยู่นานยิ่งอร่อยอ่ะความหวานของมันที่เป็นเอกลักษณ์มากมันเปรี้ยวที่เปลือกเฉยๆแล้วอะ
ใช่ ใช่ตอนนี้เปรี้ยวที่เปลือก
เปรี้ยวที่เปลือกฝาดที่เปลือกแต่ตัวน้ำเขามันฉ่ำน้ำ วันแรกเป็นเนื้อฟูแต่ตอนตอนนี้เป็นเป็นน้ำเลยกัดแล้วได้น้ำขึ้นมาเลย
พอมาปลูกแล้วมันปลูกง่ายยิ่งกว่าผลไม้ประเทศไทยเราอีก
อืม
โดยที่เราไม่ต้องไปดูแลมันเลย
คือผมอยากจะบอกว่าที่มันเป็นใหญ่ๆลูกนั้นเนี่ย น้ำทั้งหมดเลยนะ
ครับ
แล้วมันก็มีแค่ตรงนี้ที่ติดฟูติดเมล็ดแค่นั้นแหละแต่ที่เรากินอ่ะมันกลายเป็นน้ำไปหมดละน้ำที่หวานหวาน
ใช่
ยิ่งนานวันถ้าผมสรุปนะเจ็ดวันเจ็ดรสชาติคือยิ่งเก็บไว้นานยิ่งหวานความเปรี้ยวยิ่งหายอารมณ์นั้นจริงๆสุดยอดผมจะให้ดูหน้าชัดๆนะครับลูกสาว
ใช่
ลูกสาว นี่ ลูกสาวแล้วก็คุณพ่อ
จะก็คือจะเปิดสวนเร็วๆนี้ค่ะใช่เจอพี่เอิร์ธโชคดีมากเลยค่ะโอเคสวนนะคะก็จะมีมีเป็นผลไม้ผสมผสานมีทุเรียนหมอนทองลำไยมีพันมีพันพงทองแล้วก็มีมะม่วงเอ่อเขียวใหญ่ค่ะ อาร์ ทู อี ทู แล้วก็มีเป็นสะเดามันเน้นเป็นเกษตรอินทรีย์ก็คือเราจะบำรุงดินเพื่อให้เลี้ยงพืชให้เราโตโตไวแล้วก็ผลผลิตเนี่ยปลอดสารพิษทุกอย่างค่ะ
มาเที่ยวเที่ยวที่ไหนครับ
เที่ยวที่อำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรีค่ะ
อ้าวแล้วถ้ามาไม่ถูกทำไง
สวนลุงปีราชบุรีค่ะแล้วก็เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง สอง สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า แปด หนึ่ง ค่ะ
เอากระดาษปากกามาจดนะครับ ย้ำอีกทีเลยครับบอกเลย
ศูนย์ แปด สอง สอง สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า แปด หนึ่ง สวนลุงปีราชบุรีค่ะ
ส่งความสดชื่นจากราชบุรีครับ ขอให้ทุกคน
สดชื่น
สดชื่ น